สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามา เปลี่ยนดิน ใน เข่งปลูกละมุดนะครับ สาเหตุที่เราต้องเปลี่ยนดินนะครับ เนื่องจากพอปลูกไปนานๆนะครับรากมันจะเต็มนะครับรากมันจะเต็มดินมันจะแน่นนะครับ นี่ครับนะครับรากมันแน่นอยู่ข้างล่างครับ เราก็ทำการเปลี่ยนดินเพราะเหมือนเปลี่ยนรากไปในตัวเลยนะครับ มาดูอุปกรณ์ครับ วัสดุนะครับ เราก็จะมีแกลบนะครับ แกลบผมจะใช้2ส่วนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับที่ หมักสมบูรณ์แล้วครับ ประมาณ1ส่วนนะครับ หรือว่าถ้าใครเป็นปุ๋ยคอกใหม่นะครับ ก็ใช้ประมาณสักครึ่งส่วนนะครับ ส่วนดินนะครับ ดินเราจะใช้ดินเดิมนะครับ ที่ อยู่ในกระถางนะครับ เดี๋ยวเราจะออกมานะครับ เราก็จะใช้พรวดครับ ระวังนะครับ มันจะมีตะขาบครับ เมื่อกี้มีไปแล้ว เราจะสับเอา ให้ห่างจาก โคนต้นประมาณสัก10 เซนนะครับสัก10 เซนหรือประมาณคืบหนึ่งนะครับ กะเอาและดูตามความเหมาะสมนะครับ รากจะไม่ตายนะครับ เราจะเปลี่ยนทีละครึ่งนะครับ เราเปลี่ยนทีละครึ่งนะครับเราเปลี่ยนพร้อมกันนะครับ นี่ครับดินมันจะแน่นนะครับ เวลาเรารดน้ำแล้วน้ำจะลงไม่ถึงนะครับ จะทำให้ต้นมันเฉานะครับ มันไม่เจริญนะครับ แล้วก็อันนี้หลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ นี่ครับ ดินแข็งนะครับข้างล่าง ดินแข็งเลยนะครับ น้ำไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าหน้าดินมันแน่นนะครับ พอเรารดน้ำไปบ่อยๆครับ หน้าดินแน่นนะครับ เปลี่ยนทีละครึ่งนะครับ เนี่ยทีละครึ่งนะครับ ตัดรากให้เข้าไปถึงกระถางนะครับ นี่กระถางครับ กระถางที่เราลองไว้ตั้งแต่ตอนปลูกทีแรกนะครับนะครับ มันจะมีกระถางอยู่ครับ มันจะพอดีกับประมาณ เกือบถึงคืบนะครับ ประมาณน่าจะ10 เซน ประมาณครับ อันนี้ก็แล้วแต่กระถางใหญ่กระถางเล็กนะครับ ถ้าเป็นกระถางเล็กเนี่ยก็ปรับเอานะครับ กระถางใหญ่เนี่ยก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ ดินแน่นนะครับ เราต้องใช้เหล็กแทงนะครับ อันนี้เดี๋ยวรากมันก็จะเกิดใหม่นะครับ นี่ครับรากฝอยนี้ เราไม่ได้ตัดถึงนะครับ เราเอาแค่นี้นะครับเนี่ย แค่นี้พอแล้วถึงตรงกระถางนะครับ ดินมันจะแห้งนะครับ ข้างๆเข่งถ้าเป็นเข่งนะครับ ดินจะแห้งข้างๆนี้
ลูกค่ะ
ดินออกแล้วนะครับ ครับ เราก็ทำการเอาดินออกนะครับ นี่ครับ ลงไปถึงสุดก้นเลยนะครับ ก้นกระถางครับ นี่รากนะครับ เราตัดออกนะครับ ถึงกระถางที่เราลองไว้นะครับ ครับเรานี่มาดูวิธีส่วนผสมครับ เรามาผสม จะใช้นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะครับหนึ่งส่วนนะครับ กะเอานะครับ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับ หรือใครจะใช้ไอ้ มะพร้าวสับก็ได้นะครับมะพร้าวสับ แต่ตัวนั้นเวลามันย่อยแล้วมันจะ ทำให้ดินมัน ยังไงมันแน่นเร็วกว่าแกลบนะครับ แกลบอยู่ได้นานกว่านะครับ ใช้แกลบสองส่วนเลยนะครับ สูตรไม่ตายตัวนะครับ สูตรส่วนผสมนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ นี้ดินเราก็จะใช้ดินเก่านะดินเดิมนะครับหนึ่งส่วนนะครับ เนี่ยเราก็ทำการผสมเสร็จแล้วนะครับ คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปใส่เลยครับ ถ้าวัสดุปลูก แห้งเกินไปแล้วเราก็สามารถเอาน้ำมาพรมๆได้นะครับ ให้มันพอชุ่มๆแล้วเวลาเรารดน้ำมันจะลงง่ายนะครับ ครับเอาไปเติมมาเลยครับ ครับเราจะทำให้ดินโป่งนะครับ รากเดินดีนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ถ้า ทำได้นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนตอนช่วงเย็นนะครับ จะดีนะครับ เพราะว่า ต้นไม้มันจะมีเวลาฟื้นตัวนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเปลี่ยน ดินเปลี่ยนราก มะละมุดแค่นี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ